องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีการบำเพ็ญพระราชกุศลร้อยวัน พระราชทานศพ นายธานินทร์ กรัยวิเชียร อดีตนายกรัฐมนตรี และอดีตองคมนตรี วันนี้เวลา สิบนาฬิกา ณ ศาลาบรรณรัฐภาค วัดเบญจมบพิตร ดุสิตวนาราม เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายพลากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในพิธีการบำเพ็ญพระราชกุศลร้อยวัน พระราชทานศพ นายธานินทร์ กรัยวิเชียร ซึ่งถึงแก่อสัญกรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี นายธานินทร์ กรัยวิเชียรเกิดวันที่ ห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านกฎหมาย จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จากนั้นได้ไปศึกษาต่อด้านกฎหมาย ที่มหาวิทยาลัยลอนดอน สหราชอาณาจักร เริ่มรับราชการที่กระทรวงยุติธรรม โดยเคยดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆ อาทิผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเชียงใหม่ ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา นอกจากนี้ยังได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบสี่ ของประเทศไทย นายธานินทร์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งองคมนตรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและจงรักภักดีมาจนสิ้นรัชกาล ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณหญิงคาเรนไกรวิเชียร มีลูกห้าคน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด